นี่ผมใส่ background ด้วยฮะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบอะไรก็ถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบก็บอกกันนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค ขอขอปรับเสียงน้อยๆนะฮะ โอเค สเกล drop แค่ธนูเนี่ยนะ ทำไมรู้สึกแกะมันเกิดยากเกิดเย็นจังเลยใน biome นี้ คือตรงนั้นมี compressed skeleton และคาดแล้วจะ drop เป็นจะ drop เป็นเก้าตัว ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าอย่า อย่าเรอย่าเร อ่า มี เฮ้ยเดี๋ยว ผมก็หา string ได้นี่ ทำทำต้องหาต้องแรกต้องหาหนอนใหม่ก่อน เออทำไมผมเพิ่งนึกได้นะ โอเค เฮ้ยทำไมผมเพิ่งนึกออก หาแบบ compress หน่อย อ่ะฮะ อ่า แล้วก็ขอ sapling หน่อยฮะ sapling หนึ่งอัน โอเค อ่ะ ถ้ากด shift นะ สังเกตดีๆ คุณดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมกด shift อย่างนี้ โอ้ ไม่ใช่ ดู คุณสังเกตไหมฮะ ว่าพวกข้าว่าว่าผมว่าผมมีออร่า ว่าผมมีออร่า ใช่แล้วผมลง mod fast เอ่อ fast fertilizer ทำไมทำไมผมให้ผมกด shift แล้วเร่งพืชโตได้ อ่ะฮะ โต จงโต โต โต เฮ้ย โตเร็วๆสิ ค่อยๆช่วยทำมาหากินหน่อย ต้นโอ๊ก ช่วยทำมาหากินหน่อยลูก โอเค ครุก อ่ะได้หนอนมาแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ โต จงโต จงโต โอเค แล้วก็หนอน ทำไมผมเพิ่งนึกออกนะ ผมมี mod นี้ ผมลอง mod นี้ตั้งตั้งด้วยมือของตัวเองด้วยล่ะ อ่ะฮะ โอ้ ตรงนี้มัน อ๋อ บนนี้ต่อท่อได้เหรอ อ๋อ มาเป็น chest in มันเป็น chest core นี่เนาะ เฮ้ย แต่มันไม่ใช่ chest interface นี่ มันไม่น่าต่อได้ หนึ่งนะ สักครู่ เพิ่มผมผมม่วงเสียงเกมให้แป๊บหนึ่งประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค รู้สึกว่าผมใช้ฮะ โอเค skin set ไม่ได้นะฮะผมไม่ได้ลงอันนั้นไม่ได้ลงอันนั้นไว้ plugin หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เอาล่ะ ถ้าจะใช้มือขุดไม่ได้ได้คลุกเรียบร้อยได้ละ โอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนนิ้วเออนั่นแหละโอเค ฮะได้มาแล้ว หนึ่งสองสาม เจาะอ่ะเจาะป๊อปปี้มีประโยชน์แล้วตอนนี้ โอเค ผมรู้ว่ากล่องผมมันไม่เป็นระเบียบนะฮะอย่ามาว่ากันเลยนะฮะ ครับเตียง โอเค ไว้ตรงไหนดี ไว้ ลิลี่หลบดี เซฟอ่า เรียบร้อยต่อจากนี้เราก็จะมาเกิดตรงนี้นะฮะ แมปแผนที่ไม่โหลด ฮะโอเคโหลดละ สเกลวัดดีนายโดนแดดเผาแล้ว สวย วัวจะเอ้ยน้องคาน้องเขียวก่อน หวัดดีจ้า เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยลูกซอมบี้ ไอ้นี่ก็สนับสนุนอุ้ยสองตัวเลย อ่ะ สวยละ ถูกล่าเองแล้ว ไอตัวอันตราย เออ เออ ไอตัวอันตรายของ Minecraft ขอใช้วิธีนี้ละกันไม่ไหวอะลูกซอมบี้ hitbox มันเล็กแล้วมันอันนี้ด้วย โอเค โอ้โหเวลยังเยอะ เอาสเกลไปไหนละ น่าจะนี่ละน่าจะโดนแดดเผาละ ย่อมย่อมย่อม โอเคสิบสองอันค่ายศูนย์พันไปเลยละกัน หนังมันยังไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์เลยช่วงเนี้ย โอ้ แหมแหมอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะ น่ากินจังเลย ไปไหน โอเค สองรอบพอ อืมสองรอบพอ สา triple kill ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะไงมันก็เกิดเพิ่มอยู่ดีนะฮะ ได้เนื้อวัวมาเท่านี้ไม่พออ่ะ บอกเลยว่าไม่พอ โอ้ตรงนี้มี sugar cane โอ้ยแมงวี แกะไม่เกิดไม่ง้อผมหาผมใช้ซิลได้ ตรงนั้นเป็น ตรงนั้นเป็นที่ราบฮะ มีหมู อ่าฮะ ตรงนั้นมีหมูอยู่นะครับท่านผู้ชม Rose Flower ไม่มีประโยชน์อะไร้ค่าไม่มีประโยชน์ ดอกไม้ไม่มีประโยชน์ละ ตรงนั้นก็เอ้าตรงนั้นก็ spruce เหรอ เราล้อมด้วย spruce เลยเหรอ โอเค ได้เนื้อวัวมาแล้ว นั่นก็เป็นป่าสปูด ป่าใหญ่โอ้ยป่าสปูดล้อมล้อมรอบรอบไกลมาก นั่นหลุมดำ Gravity Arsenal อ่ะฮะ ดอกไม้ ปลูกคืนฮะ โอ้ยแมงหวี่นี่ตื้อจังเลย เออไม่ใช่ ไก่อ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่ฆ่ากากเกิน เปลืองดูเบลิตี้ แล้วก็ออกทะเลแล้วเหรอ อ๋อ รู้สึกว่าออกทะเลแล้วตอน อ๋อรู้สึกว่ารู้สึกว่า โอเคเมื่อกี้โปรแกรมอัด กระตุกนิดนึงนะฮะ ไม่นิดล่านี่กระตุกรัวๆเลย อ่าโอ้ย อ่า ไอ้ไดชัวเทนเนี่ยมันทำมันทำอย่างนี้ได้ มันทำเป็นชู ได้ โอ้ยผมไม่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยเหรอ อ่าผมกลับบ้านดีกว่า โอ้ใจเย็นใจเย็นไหมครับใจเย็นลูก เอาถ่านอยู่นี่ไง ฮอตประมาณนี้ก็โอเคอยู่ พี่แอคก็ไม่รู้อะพี่แอคเอาไปเพิ่ม โอเคประมาณนี้ อ่าขออาหารหน่อยฮะ ขออาหาร เยี่ยม ลงไปด้านล่างกันต่อ วันนี้เราจะขุดเหมืองต่อแล้วกันวันนี้ผมต้องเจอ diamond ให้ได้อ่ะ อ่าถ้าเจอ diamond คลิปนี้คลิปนี้คือจบนะฮะ เข้าใจไหม ถ้าเจอ diamond คลิปนี้คือคลิปนี้ถ้าเจอ diamond คลิปนี้ก็จบคลิปนะฮะ ถึงใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงก็ยอมอ่ะ แร่ที่ผมยังขุดไม่ได้ไม่รู้มันมีประโยชน์อะไร ไม่เอาตรงนั้นตัน เลสโตน ขุดหน่อยก็แล้วกัน วิเหล็กเหรอ ขุดเหล็กจนเอียนแล้วว่ะขอบอก ขอ diamond ได้ปะ ไม่ครับ อ๋อ ขุดไปเรื่อยๆ lapis ไม่น่าสนใจ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ พัง ไม่เป็นไร มีอีก มีหลายก๊อก ไม่เอา redstone ยังไม่เอา แล้วหัวใจนี้ทำไม ไทเทเนียม ไทเทเนียมคุณทำอะไรได้ คืออะไรอ่ะเนี่ยนะ ไท โอเค ไททาเนียม ingot ทำ weapon recover ไทเทเนียม sword damage หก ก็อ่ะฮะ ฮะ อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ่า ไม่รู้สิ ไม่รู้สิว่า ว่า ว่าคุณ ว่าคุณทำอะไรได้ ขุดมาหน่อยละกัน อ้อยไม่ใช่ diamond ใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชมนะไม่ใช่ diamond ทางนี้ไปได้ไกลเลยแฮะ โอ้ Ender Ore สวัสดี มีแค่อันเดียวใช่ปะ โอ้ย Endermite Endermite อ่า ตรงนี้เป็นดิน แปลก มีดินใต้ถ้ำนี้ได้ไง ไม่ครับ คุณต้องพิจารณาเรื่องนี้ ดินไม่ควรมีใต้ถ้ำ อย่าขวางทางค่อย โอ้ นี่ อันนี้ไปได้ไกลเลยแฮะ แอคแล้ว เหล็กเหรอ โอ้ เหล็กอีกแล้ว โอ้ พิษ โทษ ผมดัน ถ้าเกิดใครผู้ชมใครตกใจก็บอกก็ขอโทษด้วยค่ะ ผมดันไปใช้โหมดขุดทะลุทะลวง ไม่ใช่ขุดสองคูณหนึ่ง พี่แอคแหลวไปเลย สองคูณหนึ่งเอ้ยหนึ่งคูณสอง stone redstone อ่า ไม่ โหเฮ้ยจะไปไกลขนาดไหน มาดูกัน เหล็กอ้ายขุดเหล็กจนเอียนแล้วนะ จุ๊บ หายพี่แอ๊กพังหมดแล้วเหรอ เร็วจัดจัด อ้ายไม่มีทางเลือกอ่ะ นอนก่อนจึ๊บ อืม อืม ทำไมกันนะ ผมยังไม่เจอ diamond เลยอะครับ ผมยังไม่เจอ diamond เลย มันจะ diamond มันของ rare จริงๆ ครับไปเยอะๆเลย เอาให้ไปเอาไปเยอะๆเลย ปาก โอ้ โอเคเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างเยอะไป อ่ะประมาณนี้ โอเค อ่ะลบก็ลบไป เหล็กอีกแล้ว เหล็กอีกแล้ว มีแค่สองอันด้วย ผมรู้ว่าผมมี skill ลูก จี เอ็ม อยู่ ไอ้ทอง คุณมีประโยชน์อะไร มีถ่านต่อ ก็ดียิ่งขาดแคลนอยู่ด้วย ไปแล้วเหรอบ๊ายบาย คลิปนี้จะน่าเบื่อนิดนึงนะฮะเพราะว่าเพราะเป็นเพราะเป็นคลิปช่วงแรกๆก็งี้อ่ะผมผมก็ต้องหาทรัพยากรนะฮะ ถ้าเกิดใครบอกคลิปนี้น่าเบื่อก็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 ไม่ว่ากัน หืมเออเออเปล่าฮะ อ่าฮะ โอ้ยอีกละเออ ผมลืมปรับ ผมลืมปรับครับ เฮ้ย diamond หายากอะไรอย่างนี้ diamond มันหายากอะไรอย่างนี้ครับท่านผู้ชม สงสัยจะต้องอยู่กันกันอีกนานกันอีกนานเลยล่ะ สงสัยต้องอยู่กันอีกนานเลยครับท่านผู้ชม เพราะ diamond ไม่ได้เจอง่ายๆแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยแมงวีอีกแล้วโอ้ อืม เอาเข้าไป เลสโตนสน เหล็กอีกแล้วเออ ชีวิตผมจะเจอแต่เหล็กหรือเปล่าเนี่ย ชีวิตที่ผมทำไมผมเจอแต่เหล็กเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ สามคูณสามไปเลย ไม่คุ้ม คุ้มไหมอ่ะ ไอไอไดมอนด์จอมปลอม อ๋อเมื่อกี้บล็อกแหลกด้วย อ่าฮะ เออสักครู่ค่ะ โอเคเรามากันต่อเลย พอดีไปรับโทรศัพท์ให้แม่นะฮะ ได้ยินเสียงลาวา ไม่แน่ไม่แน่การค้นหาฝั่งนี้อาจจะไม่มีความหมายเลยถ้าเจอลาวา ฮะ อะไรอ่ะ บัตรเสา ไอ้ลาวา บาย บายครับผมเจอกันปลายทางครับ เออเรามาถึงปลายทางแล้ว โอ้ยทำไมผมไม่เจอ diamond เลยอ่ะหรือว่าพระเจ้าไม่เมตตาผม หรือยังไงพระเจ้าไม่เมตตาผมเลยโอเค ลาวา พระเจ้าเมตตาลูกลูกช้างลูกม้าคนนี้เหอะขอให้เจอ diamond สักเม็ดก็ยังดีอ่ะ เจอแต่ถ่านเจอแต่เหล็กแล้วก็หินเนี่ยหินประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าบัตรซ้อมนายทำอะไรได้เพื่อน โอ้โหนายไร้ค่ามากเลย เหล็กนั่นเหรอ Diamond give me diamond give me diamond ขอร้อง please please dude I me give me diamond ไอ้ถ้าแอคผมพังผมต้องไปนั่งไปทำใหม่อีก พังอีกแล้ว อ่า คลิปนี้ผมอาจไม่เจอ diamond ก็ได้ใครจะไปรู้ คลิปนี้ผมอาจไม่เจอ diamond อ่ะ อ่าเฮ้ยผมมีไอเดียละเดี๋ยว part หน้าๆผมจะลง mod นั้นละกัน เดี๋ยว part หน้าๆผมจะ ผมจะลง mod หิวกระหายน้ำกันละกัน จะได้จะได้เล่นยากขึ้นระดับ epic โอ้โห พังหมดละ ครับ แอคผมพังหมดแล้ว บ๊ายบายเฮ้อ ชีวิตแค่โดนทำร้าย มันโดนทำร้ายอะเพนมาก ชีวิตแค่โดนทำร้าย อ่ะได้เหล็กได้อะไรมา นี่ไม่โตอีกเหรอ Ender Lily เอ้ยเดี๋ยวผมไม่ต้องมาทำฟาร์ม sugar cane อย่างนี้นี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาทำฟาร์ม sugar cane อย่างนี้ ผมผมทำ bonsai pot ได้เออ ไม่ต้องทำฟาร์ม sugar cane อย่างเงี้ยใช้ bonsai pot ง่ายกว่าอีก เออผมเพิ่งนึกได้เอาเลกับเหล็กแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยทำไมนายโตช้าจังเลยเพื่อน อ๋อนี่มันอันนี้ไม่ได้ใส่ อ่ะฮะใส่ละ เรียบร้อยอ่ะ ครับเรียบร้อยแล้วครับจบจากจบจากได้บนใส่พอร์ตละ มันไม่มีมันไม่มีไอโมเดลโชนนะฮะไอไอ sugar cane นะไม่มีโมเดลโชนนะฮะ เศร้าอ่ะ เฮ้ยผม craft เพิ่มก็ได้นี่ ใช่ปะ craft อีกหกอัน สามอันดี craft อีกสามอันใช่ปะ สี่สี่ไม่ใช่สาม มาสี่อัน ทรายหนึ่งอัน ก็เคนหนึ่งอัน sapling อย่างละหนึ่ง อัปเกรดเป็นอัปเกรดเป็นขั้นต่อไปแล้วก็ไม้ birch birch sapling ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ดินอีก ในข้างผมเป็นแต่ขยะยังไงไม่รู้ฮะ ไม้ birch กับปูดแล้วก็โอ๊กฮะแค่นี้ก็มีฟาร์มไม้อัตโนมัติสำหรับสำหรับคนขี้เกียจแล้วล่ะ ถึงมันจะได้น้อยก็เหอะนะ แต่มันก็อัตโนมัติอะไม่แคร์ เออก็โอ้โห วันนี้ก็ไม่ค่อยคืบหน้าอะไรเท่าไหร่แฮะ diamond ก็หาไม่เจอ diamond ผมก็หาไม่เจอหมู่บ้านก็ยังหาไม่เจอ เอ่อจบคลิปเลยแล้วกันโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครถ้าถ้าเกิดใครมาเม้นแล้วก็ผมไปกด love ทุกเม้นแน่ๆนั้นก็สวัสดีครับนั้นไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย